อัสสลามุอะลัยกุมครับ
ฮัลโหล
อัสสลามุอะลัยกุมครับ
สาม
ครับชารีฟผมซาการียานะครับ
ครับ
ครับรบกวนคุยด้วยนิดนึงครับ
ว่าไงครับ
พอดีมีประเด็นเรื่องหนังนบีหนังอามีนนะหนังเทิดเกียรตินะ ที่อามีนกำลังโจมตีอยู่ในทีวีณตอนเนี้ย แล้วก็หลายๆเรื่อง
ครับ
คือผมจะนัดคุยกับชาริฟได้วันไหนได้บ้าง ที่แบบมาเจอกันแล้วมานั่งคุยกัน
โทรไปคุยกับอามีนดีกว่าข้อมูลแกเยอะกว่า
อะไรนะครับ
โทรไปคุยกับอามีนรอนานเลยกับข้อมูลแกเยอะกว่าผม
ไม่เกี่ยวครับคือผมคุยกับคุณเพราะคุณดำเนินรายการคุณพูดเรื่องนี้ ผมคุยกันแบบพี่น้องมุสลิมว่าเรามานั่งคุยวันไหนได้บ้าง จะได้ปรับทัศนคติความเข้าใจกัน
คือ ไม่ฟังก่อนเลย ผมเสนอให้คุยกับอาจารย์มิรอนาแล้วเดี๋ยวไงค่อยว่ากัน
เดี๋ยวอามีนผมคุยแน่แต่ผมคุยกับคุณก่อนนะ เพราะว่าเอาอย่างนี้ผมถามนี้นะชาริฟ
ไม่ผมเสนอให้
ทีวีมุสลิมที่ขายยาปลุกเซ็ก ขายยานกเขาขันนะ ของอาจารย์บรรจงที่คุณเป็นวิทยากรอยู่เนี่ยอย่างนี้ฮารอมไหม
เดี๋ยวขอทีละเรื่องเอาเรื่อง
นี่ไงผมเปรียบเทียบให้ฟังไงว่าไอทีวีของคุณน่ะที่มุสลิมของอาจารย์บรรจงอ่ะ
ไอ้ละครนะ
ที่ขายยาปลุกเซ็กขายยานกเขาขันน่ะ ฮารอมไหมพูดเรื่องล่มผ้า
เดี๋ยวอันนี้ผมยังไม่แน่ใจแต่ต้องขอไปเคาะก่อนนะ
คุณต้องตอบวันนี้ก่อน ไม่ใช่สิ
ส่วนเอากรณีของไอ้ละครนะผมเสนอให้คุยกับอาจารย์อามีนก่อน
นี่นะคุณกับอามีเนี่ยเป็นตัวการในการโจมตีเรื่องนี้
นี่ ประเด็นมันอยู่ประเด็นคือผมเสนอให้คุยกับอามีนก่อนนะ
ผมก็เลยหนึ่ง กับอามีนผมคุยแน่นอนเลยกับคุณน่ะคุณจะเจอกับผมได้วันไหนจะได้คุยกันงั้นมันไม่จบ
นี่ ฟังข้อเสนอผมไหมเนี่ยถ้าตั้งเงื่อนไขไม่ฟังก็แค่นี้แหละ
คุณก็มีวิธีการหนีปัญหาอย่างเนี้ย
นะ ไม่ได้หนีผมก็บอกให้ไปหาอามีนจะหนียังไงอะถ้าหนีก็ไม่ต้องคุยกันเลยสิใช่ไหม
เดี๋ยวชาริฟฟังนะ ชาริฟฟังนะ ก็คุณเป็นหนึ่งในตัวการนะคุณไม่กล้าคุยกับผมเหรอ
นี่
ถ้าชาริฟ
ผมเสนอให้
จะเล่นอย่างนี้ต่อไปอะนะได้ ผมไม่ว่านะ
นี่
แต่ชาริฟ
ฟังก่อนนะ
เตรียมรับบททดสอบเลยนะ
นี่ฟังให้ดีผมเนี่ยเสนอ ให้คุยกับอามีนก่อน ผมไม่ได้เลี่ยงไม่งั้นผมก็ไม่ต้องคุยแล้วสิ
ทำไม อามีเนี่ยผมคุยอยู่แล้วแต่กับคุณก่อนคุณต้นเหตุหลายๆเรื่องผมอยากคุยกับคุณ ผมก็เคยเจอเคยคุยกับคุณเมื่อก่อนตอนทีวีวิดีโอออนไลน์ของอาจารย์มุริดแล้วก็เคยคุยกันทำไมจะคุยกันไม่ได้
ฟัง นี่อย่าตั้งเงื่อนไขสิ
ผมตั้งเงื่อนไขอะไรล่ะ
อย่าตั้งเงื่อนไข
ตั้งเงื่อนไขอะไรผมนัดมาเจอคุณแล้วทำไมต้องโยนให้อามีนน่ะกลัวผมเหรอ
ทนายโทรมาหาผมนะผมไม่ได้โทรไปหาทนายนะ
เดี๋ยวก่อนนะชาริ
เมื่อทนายโทรมาหาผมทนายไม่มีสิทธิ์มา
ฟถามว่าฟิตนะต่างๆนะณสังคมปัจจุบันชาริฟอยากหยุดไหม หรือชาริฟอยากให้มันเดินต่อไป
ไม่งั้นผมไม่คุยต่อนะถ้าว่าไม่รับข้อเสนอ
แสดงว่าชาริฟขี้ขลาดนี่ ชาริฟดีแต่ในจอนี่ไม่กล้าเจอตัวเป็นๆนี่และผมเตือนนะถ้าชาริฟไม่หยุดนะ
ประเด็นไม่ใช่เงื่อนไขไม่กี่ขาด นะ ประเด็น
ถ้าชาริฟไม่หยุดนะชาริฟผมก็ไม่ยอมนะ
ไม่ทนายถ้าทนายจะยัด ข้อหาจะยัดเถอะไม่มีปัญหาจะยัดงานจะยัดแตงอะไรจะยัดเถอะไม่เป็นไรหรอก
ไม่มีการยัดข้อหาครับสิ่ง ผมถามคุณว่าทีวีมุสลิมขายยาปลุกเสกฮารอมไหมคุณยังไม่ตอบเลย
นี่แต่ผมจะวิเคราะห์ดู
วิเคราะห์อะไรล่ะความมันชัดอยู่แล้วพอทีหนังอามีนคุณไม่เห็นวิเคราะห์เลยคุณด่าโป้งโป้งเลย
บาปตรงไหน คือผมไม่เห็นว่ามันบาปตรงไหนแต่ถ้าอยากจะบาปก็เดี๋ยวต้องวิเคราะห์ดูตรงไหนไง
ไอ้บอกว่าขายยาปลุกเซ็กนกเขาไม่ขันนี่ไม่บาปอ่ะไม่เรื่องลามกอ่ะ
ลามกตรงไหนคนมีโรคก็รักษาโรคอ่ะ
เออละ ผมเข้าใจว่าพวกซาลาฟีเขาคิดกันอย่างนี้ที่อ้างตัวเป็นซาลาฟีนะเอาอย่างนี้แล้วกันชาริฟคุณมาเจอกับผมได้ไหมวันไหนบอกมา
ไม่นี่ อย่าเพิ่งย้ำจุดนี้ได้ไหม
ก็นี่ไงที่ผมพยายามย้ำให้คุณเห็นนะพอที่ความผิดตัวเองพวกคุณไม่เคยดูเลย ถามว่าที่คุณโจมตีเชคทุกวันเนี่ยผมไม่เคยแตะเลยนะชาริฟฟังนะคุณด่าเชคมาตลอดผมไม่เคยแตะเลยจนกระทั่งคุณมาเล่นเรื่องฮามาสอันนี้เล่นเรื่องอามีนอีกแล้ว
อย่างนั้น ถ้าทนาย
ที่ผมต้องลุกขึ้นมาเนี่ย
อย่างนั้นขอ
อันถ้าเกิดว่าจะโจมตีหลังอามีนเนี่ยผมไม่ยอมนะ
แค่เนี้ย อย่างนั้นขอแค่นี้นะถ้าทนายมานั่งตั้งเงื่อนไขว่าจะคุยกับผมไม่ผมเสนอให้ไปคุยกับอามีนเพราะทนายโทรมาหาผมแล้ว
แล้ว ผมถามว่าทำไมผมต้องคุยกับอามีนเพราะผมโทรมาหาคุณเพราะคุณเป็นตัวการหนึ่งในตัวการอามีนผมคุยแน่นอนเดี๋ยวหลังจากคุยคุณเสร็จผมคุยอามีนต่อ
คือไม่ต้องคุยแน่นอนผมให้คุยก่อนผมไม่ใช่มานั่งคุยกับผมก่อนใช่ไหม นะ ทนายโทรมาหาผมแล้วผมอยู่เฉยๆผมไม่ได้โทรไปหาทนายเพราะฉะนั้นคนโทรมาจะมานั่งบังคับให้คนรับโทรศัพท์เนี่ย
แสดงว่าคุณคิด คุ ณด่าคนในจอทีวีโจมตีเขาแต่ผมนัดเจอตัวเป็นๆคุณไม่กล้ามาเจอมันคืออะไร
คือผมไม่วนแล้วผมแนะนำให้คุยกับ
อย่าทำตัวขี้ขลาดอย่างนี้นะผมบอกนะชาริฟเรื่องนี้ไม่จบง่ายๆนะถ้าคุณทำตัวอย่างนี้นะ
นี่ทนาย
คุณชอบเนี่ยเป็นฟิตนะในสังคมเหรอที่ออกมาด่ากันทุกวันมันสนุกปากหรือยังไง
ไปคุยกับอามีนก่อนนะไอ้เรื่องหนังเรื่องอะไรเนี่ยนะมันมีรายละเอียดอามีนเขารู้ดีกับผม
เพราะคุณดำเนินรายการคุณเล่นเรื่องนี้กันมาตลอดอามีนผมคุยแน่นอนอามีนผมคุยแน่นอนแต่กับคุณก่อนไม่ใช่เฉพาะเรื่องหนังเรื่องอื่นด้วย
แต่ต้องคุย นี่ฟังให้ดีนะ
หลายๆเรื่องที่คุณสร้างฟิตนะปัจจุบันเนี่ย
จะไม่ฟังกันเลยคุณสมควรที่จะไปคุยกับคนที่เขานำเสนอเนื้อหาวิชาการเป็นคนหลักไม่ใช่คนดำเนินรายการอย่างผม
แสดงว่าคุณไม่รู้ว่างั้นคุณไม่รู้ว่างั้นใช่ไหม
ใช่ผมไม่รู้รายละเอียดเยอะเขาเป็นคนค้นหลักฐานมาผมทำงานทำการไม่ได้มีเวลาค้น
เอ้า ในทีวีทำเหมือนว่าคุณรู้อะ ในทีวีที่คุณพูดอะเหมือนว่าคุณรู้เลย
กับผมว่ารู้จักมีรอนานนี่แหละผมจึงเป็นผู้ดำเนินรายการไงทีนี้มันแปลกไง
อ๋อ คุณแค่ตามอาจารย์อามีนโลนาอามีนโลนาว่าไงคุณว่างั้น
ใช่เลยผมพิสูจน์แล้วมันเป็นตามที่เขาว่าไง
อ๋อแสดงว่าอามีนโลนาเป็นอาจารย์ของคุณเหรอ
ใช่เราให้เครดิตไง
อ๋ออาจารย์อามีนโลนาอามีนโลนานี่เป็นอาจารย์คุณใช่ไหมตกลง
ประเด็นคือคุณเนี่ยต้องไปคุยกับคนที่เขานำเสนอเนื้อหาเป็นคนหลักไม่ใช่มา
อย่างนี้ชาริฟโอเคเดี๋ยวเรื่องหนังผมไปคุยกับอามีนนะ แต่ประเด็นต่อมาผมอยากคุยกับคุณในหลายๆเรื่องที่คุณกำลังโจมตีสังคมณปัจจุบัน
คือไปคุยกับมีรอนานมาเนี่ย ชอบนะ
แล้วทำไมคุณต้องเบี่ยงให้คนอื่นนะทำไมคุณไม่กล้าคุยกับผมอ่ะ
นี่คนที่เขา เป็นคนนำเสนอเนื้อหาหลักมันคุณกลับไม่พบเลย
คุณฟังนะคุณกับอามีนลอนาเป็นคนนำเสนอเรื่องนี้คุณกับอามีนลอนาผมย้ำนะ
ผม
ตัวต้นเหตุของเรื่องคือคุณกับอามีนหนึ่งผมคุยกับคุณแล้ว
เนี่ยเป็นคนดำเนินรายการผมเป็นคนดำเนินรายการนะ นี่ผมเนี่ยเป็นคนดำเนินรายการ
คุณกล้าสาบานไหมคุณกล้าสาบานคุณกล้ามุบาฮาระกับผมไหมว่าคุณเนี่ยไม่ใช่คนชงเรื่องนี้
คนนำเสนอ อะไร อะไรนะ
คุณกล้าสาบานไหมว่าคุณไม่ใช่คนชงเรื่องนี้ขึ้นมา ในรายการทีวีอ่ะ
ไม่ใช่ อะไรนะ
คุณกล้าสาบานไหมว่าคุณไม่ได้ชงเรื่องหนังอามินเนี่ยขึ้นมา
ไม่ประเด็ นไม่ดิคุณแยกสองประเด็นแต่ประเด็นคือคนที่ค้นเนื้อหาวิชาการหลักๆแต่คือเมโลนา เข้าใจไหม
อืม
นี่คือประเด็นหลัก ทีนี้คุณมานั่งโทรหาคนที่ดำเนินรายการที่ไม่ใช่คนค้นหาประเด็นหลัก
อืม ไอเดี๋ยวชาริฟไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวเลยเรื่องนั้นผมอะ นัดอามีแน่แต่กับคุณน่ะนะกับคุณน่ะผมบอกว่านัดเพื่อคุยกันในแต่ละประเด็นที่คุยฟิตนะอยู่ในสังคมปัจจุบัน
นี่แล้วประเด็นละ เดี๋ยว
ฟิตนะตัว
ที่พวกคุณเนี่ยนะ
บุคคลฟิตนะตัวองค์กรเนี่ย
นี่
ต้องคุยกัน
ผมกำลังจะ
ชาริฟอย่างนี้ผมถามง่ายชาริฟอยากให้สังคมมันสงบไหม
ผมพักเที่ยงผมกำลังจะกินข้าว แต่ไม่ฟังอะผมวางสายอย่างนั้นผมกำลังจะกินข้าว
อันนี้แหละยานี้มันอามัดสิยานี้มันอามัด
นี่ผมกำลังพักเที่ยงผมเพิ่งจะเลิกงานยังไม่ได้ทำอะไรคุณโทรหามิรอนาเขาไม่ได้ทำงานเขาว่างตลอดวัน
อ้าว คุณบอกว่าคุณเป็นคนสาเมื่อไหร่ก็ได้คุณท้าเองเพราะผมโทรมาบ่ายเบียงอีกผมถามว่าณวันนี้คุณจะเจอผมได้บ้าง
ผมบอกให้คุณไปโทรหามิรอนาก่อนผมไม่เข้าใจไหมโทรหาคนอัดก่อน
ชาริฟไม่ใช่เฉพาะเรื่องหนังอามีนะที่ผมจะคุยกับคุณหลายเรื่องคุณฟิตนะคนอื่นน่ะ
อย่างนั้นขอพักแค่นี้นะพอละผมคุยคุณไม่รู้เรื่องขอแค่นี้นะ
คุณขี้ขลาดเลยทางนั้นเนี่ย คุณขี้ขลาดเลยขี้ขลาดทางข้อมูลนี่
ขอพักเถอะ
วิ่งหนีอีกแล้ว วิ่งหนีอีกแล้ว ฮัลโหล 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 แสดงว่าชาริฟไม่มีความเป็นนักวิชาการเลยเดี๋ยวอ้างตัวเองเป็นนักวิชาการแล้วหนีแบบเนี้ย มาชาอัลลอฮ์นี่แหละคนที่อ้างตัวเป็นซะลาฟีเดิม มารยาทวิชาการไม่ได้เป็นอย่างที่ตัวเองพูดเลย